ค่ะ
เออ
เล่นกูหลุดเลย
ทำไมเธอปิดทำไมเลยเนี่ย
เธอเลย เราซื้อแกง แต่อันนี้บ้านมาเข้าได้เหรอเธอที่เธอมาร์กเนี่ย
นั่นน่ะนี่เขากำลังดูอยู่
เอา
ของเขาเข้าได้แต่ที่นี่เข้าได้หรือเปล่าดูก่อน
อ๋อเข้าได้หลังนี้เข้าได้ที่มีห้องครัวนะ แล้วทำไมเราไม่เข้าจากประตูข้างหน้าวะเธอ
ไม่ว่าตัวนี้ก็ได้หนึ่ง
ไหนอะ
เจอตรงนี้ไหม
มาถึงทำกับข้าวเหรอเธอ
ได้หมายถึงหนึ่งก็จะคิดมาก
อ๋อ อะไรอะไรนะ
เอาไง
อ๋อ ก็ทำกับข้าวก็ถูกแล้วห้องครัวก็ต้องทำกับข้าวเธอ
ฮะ
ห้องครัวก็ต้องทำกับข้าวปะ
แล้วเธอ อะไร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 
อะไรอะไรล่ะ
อะไร
มาเอ้ยเขาก็ผิดโทษที
อะไรเธออะไร
เปล่า
มันเมื่อยน่ะมันเมื่อยมันเมื่อยมันเมื่อยเธอกินมากอ่ะ
เขาคิดว่าอะไรเขายังไม่ทำเลยเลย
คิดอะไรอยู่ เธอคิดอะไรอยู่
คิดอะไรเขาคิดอะไรเขายังไม่ได้คิดอะไรเลยเธออย่ามาตลก
อะไรนะ
ไม่ได้คิดอะไรเลย
เออตรงนี้เธอ
<laughs> อะไรของเธอว่าตรงไหนเธอจะทำอะไรอีกดูหนังเหรออ๋อตอนนี้ดูหนังตอนนี้ไปดูหนังเธอตอนนี้ไปดูหนัง
นี่ตรงนี้ ตรงนี้ เธอก็ชอบโซฟามากเลยหรือปะ
ใช่เหรอทำไมอ่ะนิ่มเหรอ
ฮะ เพราะว่ามันกำลังพอดีเธอ
ไม่ใช่ แต่โซฟาเขามีไปนั่งไหมเธอ <laughs> ไม่ไปนั่ง
นะ อะไรนะ
ก็โซฟามีไปนั่งเขานั่งได้
ไม่ได้ดิเธอ อะไร
เอาไปนั่งได้ไหม
มีไว้คุกเข่า
แล้วไม่เธอคุกเข้าทำไมอะคะ
หน้านี้เหรอ
อะไร
หน้านี้
โอ้ย
โซฟา โซฟาต้องหน้านี้นี่หน้านี้
ไหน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  เธอทะเลนเหรอ
อะไร
เธอ
อะไร
เธอมาต้องท่านี้ทำไมจะคุกเข่าทำไมคะเธอ
ต้องหน้านี้ไง
ทำไมทำไม
หน้านี้
ทำไมทำไม เธอนี่มันติดทะเลนแล้ว
อะไรทำไม
เพราะว่าเธอชักเริ่มติดทะเลนขึ้นเรื่อยๆแล้ว
อะไรเธอจะเป็นอะไรแล้วจะเป็นอะไรแล้วจะเป็นอะไรแล้วจะเป็นอะไร
เล่นกูหลุดเลย
นะ เธอดูคิดมากนะเราอะ
เขาคิดว่าตรงไหนเขาคิดว่าไหนเขาไม่ได้คิดมาก
คิดมาก เธอคิดมากเธอยิ้มทำไม
<laughs> เขาหาเธอดิ
ฮะ
เขาหาเธอ
ฮะ ทำไมเนี่ยตัวนี้ก็ได้เลยมา เออตรงนี้มั้ยล่ะ
เธอเห็นตกบันไดขาเคสข้อขาเคส
แต่ตรงนี้เราก็แบบไหลไหลไหลลงไปแบบอย่างเงี้ยเออ
<laughs>
ได้นะ
หมายถึงเธอเล่นสไลเดอร์บนอ่ะ
กับเขา
ฮะ
หรือจะต้องขอบอ่างกับเขา
ขอมาแล้วทำไมเธอไม่เข้าไปในอ่างวะฮะ
ขอบอ่างดีกว่าเธอเขาจะได้นั่งไง
โอ้โห
เขานั่งที่ขอบอ่าง
เฮ้ยมันถึงลิ้นกล่องจริงจัด
อะ
อะไร
หรือจะ
อะอะไร
ตรงนี้
อ่ะเออตอนนี้แหละจบ
นอนเนี่ย อ่ะนอนนอน
ไม่นอน
นอน
ไม่นอน
นอนเร็ว
ทำไมเขาต้องนอนด้วย
นอนเดี๋ยวเขานวดให้
ไม่นอน
นอนเร็ว
เออเขาไม่นอนเขาไม่ง่วงอะ
นอนเร็ว
ต้องถอดรองเท้าด้วยเหรอเธอ
ต้องถอดสิเธอ
เลิกเหรอ
นี่แค่ให้ถอดรองเท้านะให้ถอดเสื้อผ้าจะโหดนี้นะเธอ
<laughs> เขาใช่ชอบเลยว่ะ
นอนนอน
อะไรอะ
นอนดินอน
นอนไงอะต้องนอนท่าไหนวะเขาลืม
นอนนั่ง เดี๋ยวนะเธอต้องหันหลังให้หันทางนี้ก่อน แล้วก็ท่าเดี๋ยวไปนึงดูแป๊บนึง
อืมกูบิน เอ๊ะ เธอท่าอะไรอะ
281
เธอทำเป็นได้ไงวะ เชี่ยโคตรโก้เดี๋ยวว่า
เขานวดให้ ที่ร้านเขานวดเออไม่ได้
<laughs>
เป็นไงบ้างอ่ะ
เดี๋ยวทำอะไรอ่ะ
นวดไง เขานวดเธออยู่ไง
อ๋อนวดขาโอเค
นวดขาเธอคิดมากเธอ
ช่วงนี้เขาวิ่งบ่อยด้วยวิ่งหนีตำรวจ
ทำไมเธอคิดมาก
เขาไม่ได้คิดมากถือว่า
เป็นไงบ้างอ่ะ ฮะเป็นไงบ้าง
โอเค
เป็นไงบ้างสบายดีไหมสบายกันไหม
โอเคฮะ ถือว่าเธอนวดเก่ง
ฮะ เธอเขานวดท่าอื่นได้ด้วยนะ
ใช่เหรอ
เธออยากลองอ่ะ
ไหน
อย่าเลย
<laughs>
อย่าเลยเธอ
ไม่เขาก็เธอจังหวะเนี้ยเขาบอกให้
เขาไม่บินหรอกเธอน่าจะบิน
พอยัง
ยัง เออเขาทำท่าแบบปิดใส่จะเป็นยังไง
แล้วปิด อ๋อเขาเคยเห็นแล้ว แต่มันทำไม่ได้มั้งรู้สึกมันจะทำอันนี้ไม่ได้มั้งมันจะทำไม่ได้มั้ง
มัน ไม่เธอต้องลุกขึ้นมาใหม่
มันจะนอนแบบคนตายอ่ะ
เธอต้องทำท่านี้
มันต้องนอนแบบท่าคนตายอ่ะ
นี่เดี๋ยวนะคะ เธอต้องทำท่านี้
เธอตายเหรอนี่ถ้าตายเหรอ
นี้1196
เนี่ยนะ เฮ้ย
ใส่ใส่ใส่เมื่อกี้เลยเธอแล้วเธอจะเปลี่ยนทำไม
เอาอ๋อถูกทางแล้วนี่หว่า เสียเสียเสียคนเสีย
เธอ เธอพร้อมยัง เธอพร้อมยัง
เขาหันหลังเขาหันหลังให้ละ
พร้อมยัง เธอพร้อมยัง
เขาหันหลังแล้ว
พร้อมไม่หรอเขายัง ฮะ
อืม
ฮะ เธอพร้อมยัง
อะไรคะ
พร้อมยังคะ
ค่ะ
เธอ
เล่นกูหลุดเลย
ทำไมเธอปิดทำไมเธอนี่อ่ะ เธอ ทำไมเธอทำไมเธอมีดีอ่ะทำไมเธอไม่ร้องอ่ะฮะ เธอ ทำไมเธอมีดีอ่ะ
เขาท้องแข็ง
อะไรเธอเขา
ยี่เต้นกูจัดเลย
อันนี้เขาแค่มาสอนเฉยๆเธอเผื่อไว้แบบอนาคตจริงเธอจะไปทำ
อย่ามาปากดีเธอ
ปกติไม่ปกติเราต้องถอดเสื้อผ้าก่อนเธอ เธอต้องถอดเสื้อผ้าก่อนมันถึงจะสมจริง ถูกป่ะ
กูเหนื่อยเลย
เขามีอีกท่าหนึ่งเธอสนใจป่ะ
พอแล้วเธอพอก่อน
เธอสนใจป่ะ
เธอพอก่อน
เขามี
ยิง
เยี่ยมเลย
จะมีเยอะเกินไปละ
เขาเยอะมากเลย
ทะเลนจะจัดเธอเนี่ยตัวทะเลนเลยเขาบอกให้
เขามีเยอะมาก เธอติดอัพติดอัพ
อะไรนะเธอบอกอะไรนะ
อ่ะ อืม
เธอบอกว่าอะไรนะคะ
เราเปลี่ยนมุมก็ได้คือห้องน้ำก็ได้
เธอ เธอทะเลนจังอ่ะ
อ่ะ
วันนี้ทะเลนจังอะคะ เธอทายาทอสูรเกิดเลยนะครับบอกก่อน
<laughs> ทำไมอ่ะ
<laughs> เขาไม่เคยมีลูก
เธออยากมีลูกวะล่ะ ฮะ
<laughs> ยังไม่พร้อม
เธออยากมีลูกไหมอ่ะ อยากมีลูกไหมอ่ะ
ฉันยังไม่พร้อม เธอพร้อมเหรอคะนั่นเธอบอกดิเธอพร้อมเหรอคะ
เธอมี ไม่เธอเขาจะบอกว่าเขามีลูก6 คน
หกคน
อ่ะฮะ
อีกห้าก็ตั้งทีมฟุตบอลได้ละ
เขามีลูก6 คน อยู่ SD 2 คน อยู่อิสราเอล3 คน
อื้อหือ
อยู่รัชดาอีกคนหนึ่ง
อื้อหือดีมันไม่บินมารวมกันที่วัด
มาได้นะ ลูกๆแอบมาหาอยู่
มาได้ ไม่เชื่อจริงๆ ปวดหัวแล้วว่า
เจอตรงนี้ก็ได้มา
เธออะไรตรงนี้อะไรเธอตรงนี้อะไรอีก โคตรสน
เจอในน้ำว่าได้นะ
เธอในน้ำไม่รู้สึก
จะรู้ได้ไง
มันไม่รู้สึก
ของเจอจะไปเจอ
น้ำมันเย็น
ไม่ มันไม่ลื่นเจอ ของเขาแน่น เขาแน่นเจอรู้สึกเหรอ อะ ติดที่ว่า ถ้าของเจอเล็กเจออาจจะไม่รู้สึก
เลยกูหลุดเลย
แต่ ของเขาแน่นไงของเขาแน่นของเจอเล็กหรือของเจอใหญ่
เอาตอนนี้คิดดีไม่ได้อะตอนเนี้ย ไม่
อะไร อะไร
สมองหัวสมองเขาสติแตกกันหมดแล้วเธอ
อะไรคิดมากอะไรว่าเธอเป็นคนคิดมากแต่เมื่อไหร่
หืมอยากจะมาพูดอีกเป็นคนคิดว่าแต่เมื่อไหร่
เจอตรงนี้ก็ได้นะ อุ้ย
ไอ้เหี้ยนี่กูกากเลย
เจอแต่เขาชอบท่านี้
ไหน เฮ้ยอันนี้มันโคตรเฟี้ยวเลยว่ะ
เธอเขาชอบท่านี้
หืมไหน
ชอบท่านี้
ที่รัก <laughs> ลูก โคตรทะเลนเลย
เธอไม่ชอบเหรอ
ทะเลนไปแล้ว
แล้วเธอชอบท่าไหน
เธอแจ็คจะทะเลนเกินไปละ
ไม่เขาบอกว่าท่ามันน่ารักดีที่รัก ที่รักคิดมาก
เขา
ที่รัก
ไม่ได้คิดมากเขาแค่บอกว่าถ้ามันทะเลนเธอจะเป็นคนอยู่ดีเธอเป็นหมาทำไม
ไม่ เธอมานี่เธอมานี่
<laughs>
เธอยังไม่มีอารมณ์ใช่ปะ
อะไรเกี่ยวอะไรกัน
เธอยังไม่มีอารมณ์ใช่ปะ
เธออะไร
เธอยังไม่มีอารมณ์เหรอเขาช่วยได้นะเธอ
ไม่ no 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 no
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆมานี่มานี่อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
ช่วงนี้เขาจะทำงาน ไม่อยู่นี่เขาไม่อยู่นี่เขาไม่อยู่เขาไม่อยู่ เขาไม่อยู่
เธออยู่นิ่งๆเธออยู่นิ่งๆก่อน
เขาไม่อยู่เขาไม่อยู่ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
หันมานี่หันมานี่ หันมานี่ดิ
หันมา
เขาช่วย
เธอแม่ง โคตรซนเลยว่ะ
อะไร อะไรอะไรอะไรเธอเป็นไรเธอเป็นไรเธอเป็นไร
เขาไม่ได้เป็นอะไรเธอเป็นอะไรตอนเนี้ย
เธอเป็นอะไร
เธอบอกเขาดิเธอเป็นอะไรเธอเป็นอะไร
เขาเปี่ยวมากเลย อะไรอะไร อะไรเธอ
อะไรนะคะ เหนื่อยวะ
เธอคิดมากอ่ะ
เธอเขาท้องแข็งหมดแล้ว
อะไรนะ
เขาท้องแข็งหมดแล้ว
เธอเสร็จแล้วเธอเสร็จไปเธอเสร็จไป
ท้องแข็งท้องแข็ง ท้องแข็ง
รอบสองได้ไหม
เขาให้ห้าเลย
เลยเหรอไหวหรอ
อืม
เธอไหวหรอ
อืม
เขาไม่ไหวเขาสองรอบเขาก็แสบแล้วนะ เออ จริงเอาก็พูดจริงๆเราพูดจริงๆสองรอบเขาก็แสบแล้ว
ที่รักที่รักพูดเหมือนเราคุยกันแค่สองคนนะที่รัก
<laughs> เราคุยกันสองคนใครอยู่แถวนี้เธอไม่มีใครอยู่แถวนี้
อ๋อ อ๋อ เออจริง มันก็ไม่น่ามีใครอยู่แถวนี้จริง
เธอ ก็ไม่มีใครอยู่แถวนี้เธอคิดมากอ่ะ
อืมจริงเขาคิดว่าเราก็แค่คุยกันสองคนไม่มีใครรู้หรอก
เธอ ใช่ไหมใช่ไหม
จริง
เธอชอบที่ไหน
หืม
เธอชอบที่ไหน
ได้หมดอะที่มีเธอแค่นั้นอะ
น้ำเตียงโต๊ะ รถ
เขาได้หมดอะมีเธอ
แต่เขาชอบ เขาชอบบนโซฟาเธอ
ใช่เหรอ
บ้านเธอมีโซฟาปะ
มีหมดอะเขามีทุกอย่างอะ
ปะมารับหน่อย
<laughs>
อะไรอะไรหมายถึงว่า จะให้ เพื่อนมารับที่นี่นะจะคิดมากเธอคิดมาก
อ๋อ อะไรเขายังไม่ได้พูดเลยนะเขายังไม่พูดอะไรเลยนะเธอพูดปุ๊บเธอบอกเธอเขาคิดว่าเขายังไม่ได้พูดอะไรเลย
อะไรอะไรอะไร แล้วตกลงจะมารับไหม
ไป
แล้วตกลงจะมารับไหม
รับ
ฮะ
รับ
สาเติงเราเลยนะ
หืม
สาเติงเราเลยนะ
โห ก็แค่จังหวัด
ปะ ลงสตรีมเลย
เธอนี่มันทะเลนได้ใครเนี่ยฮะแต่ทะเลนเก็บมาละ
อะไร
ทะเลนได้ใครนะคะ
อะ พอดีมาแล้วตอนนี้จะมาไปถึงบ้านเธอก็ประมาณเช้าพอดีเลยเธอนอน
อือหือ
ไปถึงแล้วก็นอนกัน
เรื่องชอบเธอจริงๆทะเลนที่สุด
เดี๋ยวเขานอนโซฟาเธอจะนอนโซฟาหรือจะนอนเตียง
แล้วที่ไปนอนโซฟาทำไมอ่ะ
ก็เขานอนโซฟา
ค่อยนอนโซฟาก็ได้ไปนอนเตียงก่อน
อะไปนอนโซฟาไม่ได้หรอ
นอนได้
งั้นเริ่มจากห้องน้ำเลยได้ไหม
เธอปวดท้องเหรอ
อาบน้ำอาบน้ำเฉยๆอาบน้ำ
อ๋อเดินทางมาเธอก็ได้
เจอก่อนนอนก็ต้องอาบน้ำ
อ่าเขาเข้าใจอ่ะเขาเข้าใจ
อืม ก็เริ่มจากห้องน้ำไง
อือฮึ
เกี่ยวปะ แล้วก็ ค่อยๆไปที่เตียง ถ้าแบบ
แต่เธอค่อยๆอ่ะเธอหนาวเหรอแอร์ไปเย็นห้องนอนอ่ะเธอค่อยๆเดินเหรอ
<laughs> อะไรอะไร
อ่ะต่อครับ
เออ ถ้าแบบว่าเตียงเธอนิ่มมา
หืมก็ต้องลองอะดิเขาไม่อยากพูดอะดิ
เตียงเธอ นิ่มมา เขากลัวนอนแล้วจะปวดหลังย้ายไปโซฟาก็ได้นะเธอ
เฮ้ย
เออข้าวหมด
ขา อาจจะเขาให้
ข้าวหมด
เหมือนโลกนั้นมีแค่เขาเขาตัวเขาคุยกันจริง บื้อสุดๆอะไรนะเธอ
ไปไหน
ก็เขาอุ้มเธอให้เธอขึ้นข้างบนเนี่ย
ก็ เขาชอบอยู่ข้างบน เจ้าอุ้มแตกเหรอ
<coughs> อะไรนะ
เธอชอบอุ้มเขาเหรอ
ใช่เขาชอบอุ้มเธอ
โอ้โห
อ่ะ
ไปไหนไปไหน
ไม่รู้อะไปไหนดิ เธอจะไปไหน
ก็เริ่มจากห้องน้ำไง
แต่ว่าต้องเริ่มจากห้องน้ำด้วย
ก็อาบน้ำด้วยกันก่อน เริ่มจะเริ่มจากตรงไหนเริ่มจากในรถเลยปะล่ะ พอขึ้นรถปุ๊บก็เริ่มเลย
เขาว่าไม่ถึงบ้านนะเขาบอกก่อน
ทำไมอ่ะ
ไม่ถึงบ้านน่าจอดอยู่บ้าน <laughs> จอดนิ่งเลยอะ
จอดทำอะไร
ฮะ
จอดไม่นิ่ง
พักเครื่องมันร้อนนะดิรถอะขับไปไกล
เขาว่าจอดไม่นิ่งอ่ะเด้อเขาว่าจอดไม่นิ่งรถมันอาจจะแบบขยุบนะเขาอ่ะ
แล้วมันร้อนนะดิ เอาไปอะไรอ่ะแบบว่าเขย่ารถเช็คน้ำมันว่า
ใช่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 เด้อใช่
เหลือเท่าไหร่ใช่ไหม อ๋อ แต่ไม่มีแค่นี้เหรอที่เนี่ย ที่นี่มีแค่นี้เหรอโห
มี เอาไปที่เหนือปะไปบ้านปูดีกว่าปะ
มีอีกเหรอ บ้านปูคืออะไรวะที่รัก
บ้านปูมีหลายที่มีให้ทำเยอะเลยเธอ
บ้านปูคืออะไรวะก็ดู
มีตั้งแต่สระยัน ห้องน้ำห้องลูกห้องแม่แบบ
<laughs>
ห้องครัวจะเอาตรงไหนอะ
แต่ก่อนอื่นอะที่รักขับรถพัง
จะเป็นเหรอรู้เหรออยู่ตรงไหน เขายังไม่รู้เลยว่าอยู่ตรงไหน
แป๊บนึงเขาต้องซ่อมรถก่อน เขาก็ไม่รู้หรอก